การเมืองกำลังครุกรุ่นนะ เกมหมากกระดานต่อไปทักษิณ กำลังดูว่าทักษิณจะเดินเกมอะไรแต่ไม่เหนือความคาดหมายทักษิณก็มากรบข่าวเหมือนเดิมตอนสมัยอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับแล้วเขาก็พยายามจะสร้างความฝันโอ้ยลูกเขาจะเข้ามาเศรษฐาว่าเพื่อไทยต้องเป็นที่หนึ่ง นะ ซึ่งในอนาคต นะฮะผมเรียนหุ้นส่วนว่ากติกาทางการเมืองอาจจะไม่เหมือนเดิม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะ ก็ คงจะเป็นเรื่องของ การเคลื่อนไหวของทางฝั่งรัฐบาลนะซึ่งคงเป็นประเด็นหลักๆนะฮะที่มีการเคลื่อนไหว และที่สำคัญมีการเจรจาในหลายประเด็น
ชีวิตผมเนี่ยครบหมดทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวความสำเร็จในการบริหารงานมาเรื่องเดียวที่ผมมีความปรารถนาในชีวิตผมต้องนำความเปลี่ยนผ่านที่เป็นบวกที่ต้องนำชัยชนะกลับมาให้พรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ไม่มีอะไรที่จะมาทำให้ผมไม่สามารถทำได้ เรามีประธานสภา เรามีรองประธานสภาเรามีนายกรัฐมนตรีเรามีรองนายกรัฐมนตรีอีก3คนเรามีกระทรวงคมนาคมเรามีกระทรวงสาธารณสุขเราดูแลเรื่องความมั่นคงเราควรจะโฟกัสเรื่องเหล่านี้ไหมแทนที่จะโฟกัสว่าคนอื่นเขามีอะไร พรรคอื่นเขาได้อะไรสสพรรคอื่นเขามีอะไรบ้างฝรั่งอ่ะเขามีสุภาษิตอันหนึ่งว่าสนามหญ้าที่อยู่อีกข้างหนึ่งของรั้วมองเผินๆไปอ่ะมันเขียวกว่าบ้านเราตลอดเวลาหญ้าบ้านเราเนี่ยเราอยู่ในบ้านเราเราก็รู้อาจจะไม่ดูเผินๆแล้วมันไม่เขียวเท่าเขา แต่อย่างน้อยเรารู้ว่าหลุมบ่อตรงไหนมันมี มูลสุนัขบ้างเราจะไม่ไปเหยียบอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเรามองเผินๆไปอ่ะสนามมันเขียวกว่าแหมหน้าไปวิ่งเล่นเตะฟุตบอลจังเลยนะวันนี้เนี่ยสนามหญ้าบ้านเราอาจจะไม่เขียวเท่าเขาเรามีปุ๋ยเรามีน้ำเรามีรถตัดที่ดีกว่าแทนที่มัวแต่มองไปเนี่ย ลุกขึ้นมาได้ไหมเอาน้ำมาลดเอาปุ๋ยมาเทมาแซะหญ้าให้หมูมาตัดหญ้าช่วยกันทุกคนเพื่อให้สนามหญ้าบ้านเราเขียวขจีกับเขาได้ไหมครับ
ปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์3ปคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
ไม่ใช่เป็นมุกเดิมมุกเก่าเลยอะไรหรอกครับเป็นความจริงที่มันจะปรากฏ ตลอดไป ไอ้คำตลบตะแลงนะมันไม่ยั่งยืนหรอกครับ แต่ความจริงที่ยืนหยัดอยู่เพราะนั้นยืนยันว่าสิ่งที่นายกไปพูด กระแนะกระแหนผมข้างนอกนั้นไม่จริงผมยืนยันว่าผมเป็นคนที่ไม่พูดอะไร สับหลับ หรือพูดอะไรที่ไม่รับผิดชอบ ผมไม่กล่าวหาใครที่ไม่เป็นความจริงผมรู้ว่าคนที่ไม่พูดจริงคนที่โกหกกับพวกโกงบ้านโกงเมืองพวกเดียวกัน อันนี้พี่น้องประชาชนเลือกคนอย่างไรมาเราได้ผู้แทนอย่างนั้นและเราจะมีรัฐบาลอย่างนั้นถ้าเราเลือกคนซื้อเสียงมาคนโกงมา เราจะได้รัฐบาลโกงเพราะเสียงข้างมากมาจากสภาผู้แทนราษฎร นายกเศรษฐาวันนี้เรียกชื่อไม่ผิดแล้วครับท่านไม่ใช่นายกแอบแล้วครับท่านเป็นนายกมาครึ่งปีแล้ว เศรษฐากราบขอไปด้วยครับภาษาใต้เขาเรียกว่าเซซ่าเซซ่าแปลว่าลำบากแม่บอกว่ากรีดยางทั้งวันได้นิดเดียวเหนื่อยชีวิตเซซ่า
ก่อนหาเสียง เราคือพรรคการเมืองเพื่อคนไทยทุกคนค่ะ เราจะทำให้คนไทยทุกคนอยู่ดี กินดี เศรษฐกิจดีร่ำรวยกันทั่วหน้าค่ะ เราขอสัญญาค่ะ เราทำได้ค่ะ พอได้เป็นผู้นำแล้ว เราพรรคการเมืองไม่เผื่อใครทั้งสิ้น เราจะทำให้คนไทยทุกคนยากจนเพิ่มขึ้น ไร้ที่อยู่อาศัย ไร้บ้าน ไร้ช่อง เราจะทำให้คนไทยถูกยึดรถยึดบ้าน ยึดบัตรเครดิต ไร้ที่อยู่อาศัย ให้ยากจนกัน ทั่วหน้าติดหนี้ติดสินลุงลังกันทั่วหน้าค่ะ เราขอสัญญาเราทำได้ค่ะ
รัฐบาลเพื่อไทยประชาชนต้องมาก่อน มาหมดแล้ว ไข่แพง แก๊สแพง น้ำมันแพง ข้าวสารแพง ค่าไฟแพง เอากูไว้ที่หลังบ้างเถอะ ไม่ต้องมาก่อนหรอก
หลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจผ่านมานะครับโดยไม่มีการลงมติ นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นพรรคเพื่อไทย โดยทักษิณก็ใช้ตัวเองอีกรอบหนึ่งนะทักษิณก็มาอีกรอบ นะใช้ตัวเองเป็นเครื่องมือในการกลบข่าว นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นสวก็อภิปรายไม่ไว้วางใจทักษิณก็โผล่มาเช่นกันคราวนี้ทักษิณก็โผล่มาอีกรอบ เพื่อทำการกลบข่าวนะฮะก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายนะครับ
มั่นใจครับว่านายกเศรษฐาเนี่ยนำพาประเทศได้เพราะเนื่องจากว่าท่านเป็นนักบริหารและมีประสบการณ์มากการบริหารมันอยู่ในกรุงเทพการมีเครือข่ายในการที่จะส่งเสริมช่วยเหลือสนับสนุนกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ก็จำเป็นเหมือนกันของผมนี่ก็เป็นคนบ้านนอกมาเป็นนายกวันนั้นก็ไม่มีเครือข่ายในกรุงเทพอันนี้ก็จุดอ่อน มันมีจุดอ่อนจุดแข็งเป็นการวางตัวที่เหมาะของพรรคเพื่อไทยนายกเศรษฐาเหมาะที่จะลงไปในช่วง transition หรือช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างการเมืองที่มันมีหลายพรรคอย่างนี้นายกเศรษฐาน่าจะทำได้ดีเพราะความมีประสบการณ์นะครับผมมั่นใจว่าคุณหญิงสามารถที่จะนำทีมพลิกเกมได้ไม่ยากคือเป็น DNA ระหว่างผมกับคุณหญิงผสมกันเป็นคุณหญิงเพราะฉะนั้นเขาเอาส่วนเข้มแข็งอดทนเด็ดขาดมาจากคุณหญิงแต่เขาเอาส่วนที่เป็นคน outgoing คือพบปะผู้คน ทำการเมืองเข้าใจการเมืองเนี่ยแบบผม แล้วก็เขาก็เรียนรู้จากแม่จากพ่อมา เพราะว่าเขาเป็นลูกคนเล็กมาทั้งสองทาง ผมเชื่อว่าเขาเป็นผู้นำที่ดีได้ ไม่ใช่มาเชียร์ลูกนะ ในเมื่อผมทำได้ DNA ผมก็ต้องทำได้แล้ว
การออกมาเคลื่อนไหวครั้งนี้ของทักษิณ ก็มีเจตนานะครับให้เห็นว่าเขามีศักยภาพเคลื่อนไหวเพื่อให้คนหยุดพูด เรื่องของความล้มเหลวของรัฐบาลของเศรษฐาทวีสิน นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งการเมืองรวมทั้งการบริหารไม่ได้ และก็ยังมีการบอกอีก นะครับว่าประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องของลูกสาวเขาเนี่ยจะมาทำการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ในอนาคต ทักษิณเขาทำแบบนี้ในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองผมเรียกหุ้นส่วนนะ เป็นกลยุทธ์การกลบข่าว ถามว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ล่าสุดสวนะสวไม่นานทักษิณก็โผล่ขึ้นมาเหมือนกัน ใช้หลักการเดียวกันนะที่โผล่ไปจังหวัดเชียงใหม่นะเพื่อให้กระแสการโจมตีรัฐบาลของเศรษฐาทวีสินนั้นน้อยลง นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คือเขาประสบความสำเร็จไหมเขากระทำเหนือความคาดหมายไหมก็ไม่เหนือความคาดหมายก็ทำแบบเดิมเกมของทักษิณจนกระดานละไปต่อไม่ได้ละ นะฮะตอนนี้เกมของทักษิณก็ต้องดูว่าเขาจะเอายังไงนะฮะการทางฝั่งก้าวไกลที่ทำการโจมตีทักษิณที่ทำการโจมตีอุ๊งอิ๊งที่ทำการโจมตีเศรษฐา นะฮะซึ่งเป็นตัวละคร3ตัว ที่ทางฝั่งก้าวไกลและประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นฝ่ายค้านเนี่ยทำการโจมตีอย่างเต็มรูปแบบ นะครับที่ผ่านมานะฮะ ประชาธิปัตย์ส่งคนไปชั้น 14นะฮะเพื่อบุกตรวจสอบ นะฮะในนามของคณะกรรมาธิการนะตำรวจก็ปรากฏว่า ก็มีการเอาผิดญาติพี่น้องของเสี่ยต่อนะครับในเรื่องหมูในเรื่องของไก่นะนั่นก็สิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับพรรคประชาธิปัตย์ที่โดนไปรอบนี้ นะฮะก้าวไกล เปิดฉากโจมตีทักษิณ นะฮะก็ดูว่าทักษิณเขาจะยังไงต่อไปสำหรับก้าวไกลแต่ประเด็นที่น่าสนใจคืออุ๊งอิ๊ง ลูกสาวของเขาทักษิณบอกว่าสามารถที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนู่นนี่นั่นได้ ก็ที่ผ่านมาหุ้นส่วนจำได้ไหมฮะเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ 5,160 กว่าล้านบาท อุ๊งอิ๊งใช้ทำซอฟต์พาวเวอร์ จนถึงวันนี้ประสบความสำเร็จไหมฮะหุ้นส่วนลองพิจารณาดูเราประชาชนเงินพวกเราเนี่ยถามเลยเนี่ยประสบความสำเร็จไหม ซอฟต์พาวเวอร์ของอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะฮะแล้วก็เรื่องของเศรษฐาทวีสิน นะฮะบอกว่าเพื่อไทยมาปุ๊บก็จะเปลี่ยนทันทีจนถึงวันนี้8 เดือนเข้าไปแล้ว เปลี่ยนหรือยังฮะประเทศไทยอยู่ดีกินดีเลือกเศรษฐาได้เป็นเศรษฐี หุ้นส่วนเป็นเศรษฐีหรือยังฮะแต่ผมเห็นเราเนี่ย ราคาค่าน้ำมันโดยเฉพาะดีเซลและเบนซินเนี่ยพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะฮะไม่ทรงก็ทรุดเห็นไหมฮะที่ผมเรียนมาตลอดมีทางเดียวอะเรื่องของ Complex Entertainment ตอนนี้เขาก็เริ่มทำแล้ว มีทางเดียวที่เขาจะไปได้ ไปทางอื่นไม่ได้หรอก มีแต่เจ๊งกับเจ๊ง นะครับ ตอนนี้การเมืองกำลังกรุกรุ่นนะ เกมหมากกระดานต่อไปทักษิณ กำลังดูว่าทักษิณจะเดินเกมอะไรแต่ไม่เหนือความคาดหมายทักษิณก็มากลบข่าวเหมือนเดิมตอนสมัยอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับแล้วเขาก็พยายามจะสร้างความฝันโอ้ยลูกเขาจะเข้ามาเศรษฐาว่าเพื่อไทยต้องเป็นที่หนึ่ง นะ ซึ่งในอนาคต นะฮะผมเรียนหุ้นส่วนว่ากติกาทางการเมืองอาจจะไม่เหมือนเดิม นะฮะเพื่อไทยอาจจะไม่ได้เป็นที่หนึ่ง และก้าวไกลอาจจะไม่ได้เป็นที่หนึ่ง ประชาธิปัตย์อาจจะไม่ได้เป็นที่หนึ่ง แต่ประเทศไทยจะเป็นที่หนึ่ง เท่านั้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
22 สิงหามีนักโทษบินมาถึงเรือนจำตอนบ่ายๆพอเที่ยงคืนก็ป่วยหนักใกล้ตายพอเที่ยงคืนก็ป่วยหนักใกล้ตายพัสดีโรงไว้รีบเอาตัวไปรักษา ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจมีลิเกจำอวดนอนปวดแข้งปวดขาใช้อภิสิทธิ์เล่เหลี่ยมมารยา ใช้อภิสิทธิ์เล่เหลี่ยมมารยาถึง 18 กุมภาก็กลับบ้านสบายใจ กฎหมายไร้ความศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตประชาชนก็วุ่นวายคนรวยมียศศักดิ์อยู่สบายคนตายคือพี่น้องประชาชน คนจนเมืองไทย นอนตายอยู่ข้างถนน คนรวยช่อชน นอนบนโรงพยาบาลตำรวจขอบคุณหมอชนนักหนาจากใจนักกีฬาขี่มาสบายใจ พกยาบ้าหาเม็ดไม่เป็นไร เสพยาบ้าหาเม็ดไม่เป็นไรเสพกันได้ทั่วไทยลูกหลานช่างแม่งมันพื้นป่าเขาใหญ่ก็โดนหั่นเจ้าหน้าที่แสบสันหลักสปกปักไว้ ดีนะท่านชัยวัฒน์เขารู้ไต ดีนะชาวบ้านเขาตาไวต่างขานสู้สุดใจรักษาไว้ด้วยชีวิต กฎหมายไร้ความศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตประชาชนก็วุ่นวายคนรวยมียศศักดิ์อยู่สบายคนตายคือพี่น้องประชาชน ประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อช นประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม ชาวเขมรอยากได้เกาะกูดขีดเส้นแดนรัดตูดทับซ้อนดินแดนไทยส่งหุ่นเส้นมาเยี่ยมนักโทษเมืองไทยส่งหุ่นเส้นมาเยี่ยมนักโทษเมืองไทยเราคนไทยร่วมใจรักษาไว้ซึ่งแผ่นดินมารวมกันเถอะพี่น้องคนไทยลุกขึ้นสู้สุดใจรักษาชาติและแผ่นดิน กูคนไทยรักชาติด้วยชีวิตกูคนไทยรักชาติรักแผ่นดินให้ที่ดินทำกินของลูกหลานกูสืบไป ประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม ประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม